ถ้าฉันมีลูกฉันจะมีลูกเมื่อฉันพร้อมเปิดรับบริจาค
อืม
ลูกเขา เป็นเอ๋อเหรอ หรือรู้มาก่อนแล้วว่าลูกจะเป็นเอ๋อเป็นออทิสติก เลยเปิดรับบริจาคก่อนพี่ๆช่วยกันทีมันทุเรศ มันอุบาทว์น่ะเอาง่ายๆ มีคนสอนบอกว่า ถ้าอยากได้เขาเป็นผัวต้องทำดีกับพ่อแม่เขาไว้ ไม่ใช่ไปเชิดใส่ แล้วก็มีคนสอนบอกว่า
วันหนึ่งก็เป็นครอบครัวเดียวกันไงเธอ
อย่าไปเปิดรับบริจาคนะเพราะบ้านเรารวยแล้วก็พวกเธอเป็นคนรวยไงเขาไม่มีไงเธอ ก็เขาเป็นมหาเศรษฐีไม่ใช่หรอคะ
ไม่ ไม่ใช่มึงจะมาทุกคนหยุดก่อนนะหยุดอ้างว่าไม่มี เพราะคนที่เขาไม่มีจริงๆที่เขาเดือดร้อนจริงๆที่เขาเปิดรับบริจาคไหมเขาจะเปิดมูลนิธิเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย เงินสมควรไปอยู่ตรงนั้นไหมไม่ใช่ว่า มาเข้าตัวเองมาเข้ากับความที่ ตัวเองอยากมีนั่นอยากมีนี่ อยากปิดตรงนั้นอยากปิดตรงนี้เปิดรับบริจาคตลกเห็นแก่ตัว
เนี่ยมีพี่คนนึงถามสรุปเขาเปิดรับบริจาคหรือถูกพี่มะนาวหนูก็กำลังถามอยู่ว่าเขาเปิดรับบริจาคหรออันนี้กำลังพูดถึงเรื่องว่าถ้าฉันมีลูกฉันจะมีลูกเมื่อฉันพร้อม
อืม
ฉันจะไม่มานั่งเปิดรับบริจาคให้ทุกคนเลี้ยงลูกออนไลน์ฉันจะไม่ทำแบบนั้นมันทุเรศ มันอุบาทว์น่ะเอาง่ายๆ
ไม่ฉันว่ามันเห็นแก่ตัว
สภาพ คนก็จะเข้าประเด็นเนี้ยมีผัวก่อน
สังคมเนี่ย
ผัวมันหาไม่ยากหรอกแล้วยิ่งผัวแบบนั้นอะจิ้มที่ไหนก็ได้ แต่คนที่จะเป็นพ่อของลูกอะใครจะเอามึงทำฟัน
กูชอบอ่ะ
โอ้เยอะค่ะคนจะเอากูเยอะค่ะ
ผัวที่ไหนเขาจะเอาปากแบบนี้
ใช่ไหม เธอเอาจริงนะฉันน่ะสวยกว่าหลายๆคนที่มาด่าว่าฉันไม่สวยอีก แล้วไม่ต้องมาสงสัยแทนจิ๋มกูเนาะว่าแบบมีคนเอาหรือไม่มีคนเอามีค่ะ ตลกแต่ฉันเลือกได้ไหมอ่ะ
อืม
ถูกไหม มีคนบอกว่ามินดาเขาไม่ได้ท้องก่อนแต่งจ้า
อืม
ไม่ค่ะเราไม่เคยพูดคำว่าท้องคือรู้ค่ะว่าการท้องก่อนแต่งอะมันไม่ดีสำหรับครอบครัวเราซึ่งเราก็ไม่ทำแน่นอนแต่ถ้าครอบครัวไหนรับได้อันนี้ก็อยู่ที่พื้นฐานของครอบครัวเขาแต่ว่าทางบ้านเราคือ ไม่โอเคแน่นอนค่ะ
คือบ้านใครรับได้ก็รับแค่นั้นแหละถูกไหม
ถูก
เนี้ย
งานไม่มีหรอคะมานั่งนินทาหาแสง มีงานหรือไม่มีงานก็ไม่ได้ขอเธอกินเนาะ
เคยบริจาคให้พวกฉันเหรอถ้าเคยบริจาคอ่ะค่อยว่ากัน
เคยปะ
เพราะท้องจริงเหรอคะไม่รู้ว่าปกติก็เห็นชอบเต้าข่าวอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนหน้านี้ก็อ๋อเปล่าค่ะหนูอ้วนหนูขายยาหนูขายไฟเบอร์
เปิดรับบริจาค ลูกเขาเป็นเอ๋อเหรอ ลูกเขาเป็นพิการ
มึงส่วนใหญ่นะที่เขาเปิดรับบริจาคนะที่กูเห็นนะที่เกี่ยวกับเด็กนะ
อืม
ก็คือออทิสติก
หรอ
สติไม่ดีไม่สมประกอบแต่ว่าที่เขารู้เหรอเขารู้แล้วเหรอว่าลูกจะเป็นยังไง
เออ หรือรู้มาก่อนแล้วว่าลูกจะเป็นเอ๋อเป็นออทิสติก เลยเปิดรับบริจาคก่อนพี่ๆช่วยกันที เพราะค่ายามันแพง ขำอะไรอ่ะ ไม่ใช่คนนี้เลย เขาบอกเด็กผิดอะไรเด็กไม่ผิดแต่หนูแค่บอกว่าในกรณีเขาบอกว่ามีเพื่อนเมื่อพร้อมหนูก็เลยบอกว่าถ้าหนูจะมีลูกอ่ะหนูต้องมีลูกเมื่อพร้อมหนูจะแบบไม่มานั่งเปิดรับบริจาคให้ลูกหรือเก็บออมวันละนิดจิตแจ่มใสเพราะว่าลูกหนูไม่ได้เอ๋อไม่ได้เป็นปัญญาอ่อนหรือไม่ได้แบบเป็นออทิสติก นะคะ
อืม
เออ
ไม่ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่าไม่ได้ด่านะไม่ได้แบบว่าด่าเด็กหรืออะไรไม่
แล้วแซะทางนั้นทำไม แซะเรื่องอะไรคะทางนั้นเปิดรับบริจาคหรอคะพี่ตอบหน่อย
เขาพูดเฉย
เขาเปิดรับบริจาคหรอคะ ตอบหน่อยสิคะจะได้รู้
ๆขนาดที่
ฮะ
อะไรนะเธอ
เขาบอกด่าเด็กที่เขาไม่รู้เรื่องเก่งมากนี่กูกำลังพูดถึงคนที่เปิดรับบริจาคนะคะพี่บอกหน่อยสิเขาเปิดรับบริจาคใช่ไหม
ด่าใครอีกแล้ว อืม
ใช่ไหมอะตอบ เนี่ยแค่กำลังบอกว่าฉันจะไม่เปิดรับบริจาคหรอก